สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พอดี bow evoiution มาปรับ boost ใหม่ก็เลย มันอัปเกรดใหม่ก็เลยต้องปรับ boost ใหม่ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกัน ก็เลยพา พา สมาชิกมาดูว่ามันมันได้หรือไม่ได้หรือยังไงเราต้องแก้ไขยังไงเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ แล้วปรับ boost ปรับยังไง หรือเราไล่ไล่ไล่กันยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็ไต่ไต่ ไปตามทางเลี้ยวทางอะไรก่อน ใจเย็นใจเย็นนะฮะ เราสักครู่นะครับ แบตแบตก็เตือนว่าจะหมด โอ้ยแย่จัง วันนี้ <laughs> แต่ว่าวันนี้ผมถ่ายคนเดียวอาจจะ อาจจะไม่ละเอียดเหมือนที่ที่ที่เคยเคยถ่ายนะครับ ผมก็ ใช้มือขวาของผมนะครับ ที่จับพวงมาลัยตอนนี้ ก็ใช้เป็นมือจ่าย แล้วมือซ้ายผมก็จะใช้เป็นมือสับเกียร์นะครับ อ่า ก็คงจะเป็นอย่างนั้น พอดีปรับ boost มาใหม่แล้วก็อัปเกรดมาใหม่นิดนึง ผมผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไหมเพราะว่าไม่ได้ไป dyno หรือว่าไป ผมผมไม่ได้ติดอะไรนะ ไม่ได้ติดพวกวัด boost ไฟฟ้าอะไรก็เลยไม่ได้ปรับในรถได้ อ่า ธรรมดาคนจนแต่ว่า ก็ก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดู นะนะครับ อ่าถนนเรื่องนี้ก็ว่างอยู่ แต่ว่ามีรถข้างหน้า เดี๋ยวผมรอให้เขาไปก่อนนะ เพราะว่า มันข้างหน้าเป็นทางโค้งมากเลย ผมจอดข้างๆก่อนดีกว่านะครับ แต่ผมขอจอดข้างๆก่อน ถ้าผมออกตัวจากข้างๆมันก็น่าจะไปได้อยู่ ผมว่านะ จริงนะผมอยากรู้จริงๆ ก็ก็จะให้ให้ ท่านผู้ชมรู้ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเราเจอผมมันมันอันตรายนะครับ อ่ะนะ หยุดยาวนี้เพื่อนๆไปไหนกันบ้างเปล่า ไปชวนหน่อยนะ ชวนหน่อยนะครับ <laughs> อยากไปด้วยนะ ชวนชวนบ้างได้นะครับ โอ้อยากไป เอาละครับ ผมว่าเหมาะกับเวลาสมควรแล้ว ผมดูรถแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆช่วยดูบูธให้ผมด้วยนะครับผมไม่ได้ดูผมมองถนน โอ้โหโอ้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วแต่ต้องเดี๋ยวแล้วครับ มีมีมอไซค์หน้าผม เวลาผมลองรถผม ห่วงความปลอดภัยที่สุด ผมไม่เป็นอะไรแล้วคน ใช้พื้นถนนต้องไม่เป็นอะไรนะครับคติประจำใจผม เอาละครับฝาก ขอฝากโอ อะไรอ่ะ ขอฝากอู่เอาเรซซิ่งของพี่เก่งด้วยนะครับ แล้ว นะครับหลายคนช่วยกันทำ จริงๆมีมีมีอะไรเยอะกว่ามากกว่านี้เดี๋ยววันหลังผมจะเอา Honda มามาประเทศให้ดู นะครับฝากติดตามด้วย ฝากตาม YouTube กดไปเลยครับพากรเพชรพ่วงครับอพานสระอากอไก่ละเรือ เพชรพ่วงเพชรพ่วงเพชรพ่วงก็ไปดูเอานะครับ วัยรุ่นไม่ค่อยมีอะไรจะพูดมาก <laughs> พิมพ์ไปเลยพากรเพชรพ่วงเดี๋ยวจะเจอคลิปอะไรเยอะแยะ นะ อ่าฝากด้วยนะครับฝากด้วยขอบคุณครับผม